คนดูจากทางบ้านแดงเนี่ยผมกินทั้ง finasteride finasteride และ minoxidil ได้รับ side effect ทั้งสองอย่างเลยอ่ะเราเข้าประเด็นนี้กัน
อือฮึ
หลายคนเขาก็บอกกันว่าเออได้บนจะเสียล่างนะโดยเฉพาะผู้ชายเนี่ยพอกินยารักษาผมร่วงเนี่ยผมไม่ร่วงจริงๆแต่ก็จะแบบว่าก็จะห่อเหี่ยว
อือฮึอือฮึอือฮึ อ่า
ก็จะมีการกระโจไม่เพียว
<laughs>
มีการแบบว่านุ่มน่วมอะไรกันไปมันส่งผลกระทบ
มัน
พอสมควร
ในในการศึกษาเนี่ยเราพบว่ามา สองเปอร์เซ็นต์ ที่จะเจอ
ครับ
แต่ว่าโดยทั่วไปเราจะดูก่อนว่าคนไข้เองเนี่ยมีปัญหาบางอย่างที่ที่เป็นพื้นฐานอยู่หรือเปล่าเช่น
ครับ
เราพบว่าในคนที่สมมติแข็งแรงดีไม่มีโรคพื้นฐานเนี่ย
ครับ
หนึ่งก็คือจิตใจ
อืม
พักผ่อนไม่พอ สูบบุหรี่
อืม
นะครับ มีภาวะเครียด
ครับ
อาจจะเกิดได้
แม่กูมาครบเลยโอเคครับผม
<laughs> หรือบางคนเป็นเบาหวาน พวกนี้ก็เกิดได้นะครับ
อ่า
ก็ก็ทำให้ตัวสมรรถภาพทางเพศของเราเนี่ยลดลงได้
อืม ครับ
ครับ